มีคนคอมเมนต์ว่าผมเป็นใครนะครับผมเป็นใครและทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็ วันนี้มาทำอะไรนะครับ ผมประสานจันอ่อนนะครับเป็น ผู้ก่อตั้งนะครับบริษัท PS Care หรือว่าเฝ้าไข้ PS Care นะครับซึ่งเราก็เริ่มต้นมาจากเป็นพยาบาลตัวเล็กๆนะครับที่ได้เห็นปัญหาในระบบบริการสุขภาพที่หลายๆอย่างต้องยอมรับว่า ระบบบริการสุขภาพปัจจุบันเนี่ยครับยังไม่สามารถที่จะตอบสนองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำผู้ป่วยการพาไปหาหมอนะครับการพาไปตรวจตามนัดการพาไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับหรือแม้แต่การ ไปดูแลที่บ้านที่ยังไม่ครอบคลุม นะครับผมเห็นปัญหาตัวนั้นนะครับก็เลยนำมาต่อยอดนะครับนำมาต่อยอด ก็มีการวางแผนว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้บริการเนี่ยครับมันสามารถคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นก็เริ่มมานะครับทำเป็นเฝ้าไข้อุดรธานีนะครับเหมือนเสื้อตัวนี้จะเป็นเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกที่เราทำคือเป็นเฝ้าไข้อุดรธานี พอเราเปิดที่อุดรธานีถือว่าเป็นประสบความสำเร็จในขั้นต้นนะครับต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในขั้นต้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครทำนะครับมันไม่มีใครทำเพราะว่ามันปวดหัวมากครับการจัดการเยอะปัญหาเรื่องคนเยอะใครที่แบบ ไม่อยากคุยเรื่องคนไม่อยากจัดการเรื่องคนเยอะเนี่ย เรียกว่าต้องไปทำอาชีพอื่นเลยนะครับแต่ผม ตอนทำตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าแบบโอ้เรื่องเยอะปัญหาเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ย นะครับ เปลี่ยน mindset ตัวเองว่าถ้าเจอปัญหานะครับแสดงว่ามาถูกทางแล้วนะครับเราก็เจอปัญหาก็ปรับต่อสู้ต่อนะครับ ต่อสู้ดิ้นรนต่อจนมีแนวทางเรียกว่าเป็น guideline หรือว่า SOP นะครับ Standard ในการหรือว่าเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงานนะครับที่มันรัดกุมแล้วก็ครอบคลุม ทำให้ เราเนี่ยสามารถเป็นผู้นำนะครับในการ ในบริการเฝ้าไข้ได้แล้วก็สามารถส่งต่อส่งมอบนะครับผู้ดูแล ที่มีคุณภาพ นะครับ ให้กับครอบครัวทั่วประเทศได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะในจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับแต่ขยายไป หลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้น คำใหญ่ๆเหล่านี้นะครับซึ่งมีความสำคัญมากซึ่งผมก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่เราต้องเดินไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่าเป็นผู้นำ นะครับเราก็ต้องมานิยามต่อว่าคำว่าผู้นำของบริการเฝ้าไข้นี่คือต้องเป็นยังไง นะครับ อันที่2ก็คือส่งมอบผู้ดูแลที่มีคุณภาพ นะครับแล้วผู้ดูแลที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับในความหมายของเราคือเป็นยังไงนะครับผมก็ได้ ทำมาตรฐานของการเฝ้าไข้ขึ้นมานะครับ เป็นมาตรฐานของบริษัทนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 มาตรฐานก็คือมาตรฐานของผู้ให้บริการ นะครับ ต้องมี criteria อะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 ไล่ลงมานะครับ ต้องผ่านมาตรฐานของบริษัท 2 นะครับ มาตรฐานในเรื่องของการให้บริการ นะครับ ที่คุณไปแล้วเนี่ยคุณต้องไป service นะครับ อะไรลูกค้าบ้าง นะครับ 1 2 3 4 ไล่ลงมานะครับ ทุกคนที่จะถูกส่งออกไปดูแลนะครับ ต้องผ่านมาตรฐาน นะครับ ต้องผ่านมาตรฐานการทำงานกับบริษัทก่อน นะครับ นี่คือคำว่ามาตรฐานของผมที่ผม บัญญัติหรือว่า นิยามขึ้นมาในขณะนี้นะครับ และคำว่าส่งมอบนะครับ ผู้ดูแลที่มีคุณภาพให้กับครอบครัวนะครับ ทั่วประเทศนะครับ อันนี้คือหมุดหมายที่เราปักไว้ว่าเราต้องเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้ว่าเราจะทำยังไงให้ผู้คนสามารถเข้าถึงบริการของเราเนี่ยนะครับ ได้มากที่สุด และช่วยเหลือคนที่มีปัญหาในเรื่องของการหาคนดูแลไม่ได้ นะครับ หรือหาได้ก็ เหมือน ฝีมือไม่ได้นะครับ ไม่มีการจัดการที่เป็นระบบนะครับ ไม่มีมาตรฐานในการดูแล ดูแลไม่ดีนะครับ ขาดลามาสายไปอยู่ด้วยกันแล้วเบิกเงินล่วงหน้า นะครับ เบิกเงินล่วงหน้าแล้วหนีหาย มีปัญหาลักเล็กขโมยน้อยนะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บริษัท PS Care เข้ามาเพื่อเป็นตัวกลางในการจัดการเหล่านี้ นะครับ จึงต้องมีผม นะครับ มาช่วย มาเป็นผู้ดำเนินการ มาจัดการกับปัญหาเหล่านี้นะครับ ถามว่าทุกวันนี้ดีที่สุดหรือยัง ก็ต้องบอกว่ายังนะครับ เพราะว่า ผมว่าการดูแลนะครับ การบริการเนี่ยมันไม่มีคำว่าดีที่สุดนะครับ มันต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ มันต้องดีขึ้นไปยิ่งๆขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่เราจะทำได้ ประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับนะครับหนึ่งละ ความอดทน นะครับ ความอดทน และก็เรื่องของแรงสนับสนุนนะครับ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ ทั้งจากเพื่อน ทั้งจากครูบาอาจารย์ ทั้งจากผู้รับบริการ นะครับ ทุกคนที่ส่งเข้ามา ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ ท่านมีเป็นส่วนสำคัญที่เป็นแรงสนับสนุนให้กับ ทีมงานของเราได้มีงานทำนะครับ ได้พัฒนาฝีมือนะครับ ได้เติบโตมาจนทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบลงกลางใจนะครับ กราบขอบพระคุณ กราบลงกลางตักของ ผู้รับบริการทุกๆท่านที่ให้ความไว้วางใจบริษัท PS Care มาโดยตลอด และก็เชื่อว่าท่านก็จะได้ให้ความไว้วางใจนะครับ ให้เราดูแลบุคคลที่รักและก็เคารพของท่านนะครับ